แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
เมื่อกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยต้องเสียชีวิตเสมอไป หากได้รับการดูแลได้ทันท่วงที
คุณผู้ชมครับนายแพทย์อภิชัยพงศ์พัฒนานุรักษ์นะคะคุณหมอเป็นอายุรแพทย์ทางด้านโรคหัวใจจะมาบอกทางออกเวลาที่เกิดเหตุนะคะ
ผมคิดว่าในโลกของเรานี่คงมีหลายคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ แต่มันไม่ตายเฉียบพลันนั่นเอง
ค่ะ
มันถึงต้องมีคำว่าตายเฉียบพลันขึ้นมาฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ฮะ คนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยเขาจะมีลักษณะการดำเนินโรคอยู่ สองแบบด้วยกันนะฮะกลุ่มหนึ่งก็คือหลอดเลือดหัวใจจะค่อยๆตีบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดมันก็ตัน
ค่ะ อืม
เขาจะมีแน่นหน้าอกเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะตอนออกกำลัง คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เนื่องจากว่าการที่เขาค่อยๆตีบขึ้นเรื่อยๆเนี่ยร่างกายมีการปรับตัวที่ดีนะฮะเขาจะมีปัญหาเรื่องการแน่นและเหนื่อยเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือลักษณะการดำเนินโรคแบบกลุ่มหนึ่งนะครับ
อ๋อคือเลือดก็ยังไปเลี้ยงแต่เลี้ยงน้อย
ซึ่ง ไปเลี้ยงน้อยหน่อย แต่ร่างกายปรับตัวในการสร้างหลอดเลือดฝอยไปเลี้ยงจุดที่มันขาดเลือด
อ๋อ
คือถ้ากับว่าท่อน้ำหลักไปไม่ได้ ก็มีท่อน้ำสำรองไป
อ๋อค่ะ
แต่ยังไงก็ตามมันไม่เหมือนท่อน้ำปกติ
ค่ะ
หัวใจเขาจะบีบตัวได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเลือดไปเลี้ยงร่างกายน้อยเขาจะเหนื่อยง่าย
แล้วนอนแล้วบอกเหมือนกับมีอะไรหลุดไปอุด
หลอดเลือดเองเนี่ยตีบอยู่แต่ไม่มากนะครับ
ค่ะ
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยมันมีการแตกของลิ่มไขมัน
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลิ่มไขมันมันแตกออก
อ๋อ
ก็เหมือนกับที่เราเป็นแผลที่ผิวหนัง
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายพยายามที่จะสร้างเกล็ดเลือดกับกระบวนการหลาย ๆ อย่างเพื่อหยุดเลือดนั้น เราลองสมมุตินะครับว่าถ้าเรามีท่ออยู่เนี่ยนะฮะ แต่ว่าลิ่มไขมันมันจับไม่มาก
ค่ะ
แต่ว่ารูเนี่ยมันก็ยังใหญ่อยู่ แล้ววันดีคืนดีลิ่มไขมันมันแตกออก
ค่ะ
ร่างกายพยายามสร้างเกล็ดเลือดไปอุดมันแต่ร่างกายเราไม่รู้หรอกครับว่าสร้างเท่าไหร่ถึงจะพอ
อ๋อ อ๋อ
งั้นเกล็ดเลือดก็มาอุดจนกระทั่งเต็มรูไปหมด
เร็วไหมคะเขาอุดเร็วไหมคะคุณหมอ
เร็วมากครับเป็นวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าหลอดเลือดซึ่งเคยเปิดกว้างอยู่เลือดไปเลี้ยงพอเพียงอยู่เกิดหายไปทันทีทันใด
ค่ะ
แล้วร่างกายเองเนี่ยไม่มีการสร้างท่อประปาสำรองไป support ใช่ครับเพราะว่ามีการเตรียมตัวไว้ก่อน
อ๋อ สร้างไม่ทัน อ๋อ
นี่คือภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน ซึ่งเป็นอันตรายมากและมีโอกาสเสียชีวิตสูงนะครับ
อ๋อ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้ภายในเวลาเป็นสัปดาห์นะครับ
ทั้งหมดตรงนี้นี่กี่ชั่วโมงที่เราจะมีเวลาช่วยเขาได้คะ
ระยะเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยที่เราจะช่วยโดยการเปิดหลอดเลือดเนี่ยไม่ควรจะเกินหกชั่วโมงครับ เวลาที่กล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันเนี่ยมันจะตามมาด้วยหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงครับ
อ๋อ
มันทำให้ไม่มีเลือดออกไปเลี้ยงร่างกายเลย
แล้วคนกลุ่มไหนคะคุณหมอที่มักจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่มากนะครับ เรื่องของไขมันในเลือดสูงเป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ภาวะหลายอย่างซึ่งกระตุ้นให้มีการอักเสบของหลอดเลือดนะครับนั่นเป็นตัวการสำคัญที่มีทำให้มีการแตกของลิ่มไขมันนะฮะ
การอักเสบของหลอดเลือดจะมีอะไรบ้างนะคะ
นะฮะที่ผมจะเน้นมากๆคือการสูบบุหรี่ฮะ
ทั้งหมดตรงนี้นี่กี่ชั่วโมงที่เราจะมีเวลาช่วยได้คะ
เปิดหลอดเลือดเนี่ยไม่ควรจะเกินหกชั่วโมงครับคือถ้าเกินหกชั่วโมงไปแล้วเนี่ยถึงแม้เราเปิดหลอดเลือดไปเนี่ยอาจจะไม่ดีละเพราะว่าตัวเซลล์เนี่ยมันตายไปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
นะครับยิ่งเราหวังผลระยะยาวว่าจะให้เขามีชีวิตเหมือนคนปกติเท่าไหร่เรายิ่งจะต้องเปิดหลอดเลือดให้เร็วเท่านั้น
แล้วก็ต้องเป็นทีมแพทย์ที่มีความชำนาญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างของคุณหมอก็จะเป็นการได้รับการรับรองในระดับสากล ในเรื่องของการรักษาโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน รางวัลต่างๆ หรือว่าการรับรองต่างๆ มีความหมายอะไรอย่างไรต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยคะ
คือ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราพูดถึงทฤษฎีเนี่ยใครก็พูดได้แต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยมันกลับแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
นะฮะอย่างเช่นถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่า โอกาสที่เราจะเปิดหลอดเลือดแล้วหัวใจยังมีประโยชน์อยู่คือหกชั่วโมงนะฮะแต่ว่าการศึกษาจริงๆเนี่ยเราพบว่า
ค่ะ
ทำแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตจะดีอายุจะยืนเนี่ยมันมีเวลาที่จำกัดกว่านั้นนะครับเช่น
อืม
ถ้าท่านจะให้ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยจาก เท้าเนี่ยก้าวก้าวเข้าสู่ประตูโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเวลาที่ท่านจะให้ยาละลายลิ่มเลือด เนี่ยไม่ควรจะเกินสามสิบนาทีอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเวลาในการเปิด
อ๋อ
หลอดเลือดหัวใจด้วยการทำบอลลูนใส่ท่อขดลวดไม่ควรจะเกินเก้าสิบนาที
จะต้องค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าท่านมาร้อยครั้งเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นทั้งร้อยครั้งหรือเปล่า นี่คือคำว่ามาตรฐานหรือว่า คิว ซีอันนี้คือที่มาของการรับรองคุณภาพระดับสากลนั่นเองครับ
อ๋อ อ๋อที่เขาเรียกกันว่า เจ ซี ไอ
ใช่ครับการที่เรามีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้มีการเชื่อมต่อในองค์ประกอบของการดูแลโรคโรคหนึ่งตั้งแต่เขาเข้ามานั่นหมายถึงว่าหนึ่งเนี่ยวินิจฉัยนะครับต้องทำได้เร็วแม่นยำ
ค่ะ
แล้วไม่ได้จบแค่การวินิจฉัยการรักษาด้วยการทำบอลลูนนะครับแต่ว่าหลังจากที่คนไข้เริ่มดีขึ้นเนี่ยก็จะมีสหสาขาเข้ามาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ลักษณะการดำเนินโรคคนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นเพราะอะไรเพราะยังสูบบุหรี่อยู่
ค่ะ
เราก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
มาดูแล
ปอด
อ๋อ
นะครับมาคุยเรื่อง
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
ท่านจะหยุดสูบบุหรี่อย่างไร
คุณผู้ชมคะได้ฟังคุณหมออภิชัยแล้วนี่ว่าในเรื่องของรางวัลในเรื่องของการรับรองมาตรฐานระดับสากลเป็นสิ่งที่เราต้องไม่มองข้ามแล้วล่ะค่ะในการที่จะดูแลสุขภาพนะคะแต่ยังไงก็ตามเมื่อเกิดเหตุอะไรอย่าตกใจนะคะอย่าตกใจแล้วที่สำคัญเพื่อความไม่ประมาทเราติดเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลเอาไว้ในบริเวณที่เห็นได้ชัดเจนนะคะตรงนี้น่าจะทำให้การช่วยเหลือทุกวินาทีคุ้มค่าวันนี้ขอบคุณนะคะนายแพทย์อภิชัยพงษ์พัฒนานุรักษ์อายุรแพทย์ทางด้านโรคหัวใจขอบพระคุณมากนะคะคุณหมอคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเราจะไปดูแลน้องๆในช่วงของ Good Care ค่ะ
And Care ด้วยรักและห่วงใย